มาเพื่อนๆมา อันนี้จะเป็น วาซาบินะเพื่อนๆนะ อันนี้จะเป็นซีอิ๊วทั้งถาดนั่นแหละแม่กินแค่2ชิ้นแค่นั้นแหละ มาเพื่อนๆมา
โอ้ยพี่ใช้ไม่เป็น ลองกับซูชิเนี่ย ใช้นิ้ว อ๋อ ไม่ใช้อย่างนี้นี่เอง อันนี้
กิน2ชิ้นก็พอละ มาเพื่อนๆมา วันนี้ไม่กินข้าว
แดง แดง
ถ้าเป็นม้าจะใช้อันนี้นะ ม้าจะไม่ใช้นะตะเกียบอ่ะ มันคำใหญ่เกินไปเราเอาเข้าปากไม่ได้หรอก
สอนส้มเด็ก เว้ย เอาผักก่อน
กินไก่ดีกว่า เห็นว่ามันเหลืองน่ากินดีนะ ตอนแรกว่าจะไม่กินข้าวนะเพื่อนๆมาเพื่อนๆมา
อร่อยมาก สอง ฉันกินไอ้นี่ก่อนเลยจ้ะ
ข้าวเหนียวดำ สุดท้าย เมนูสุดท้ายของเรา แดก มีผักอยู่นิดหน่อย คือถ้าไม่กินผักมันไม่สบายท้องยังไง เมื่อก่อนก็ไม่เป็นหรอกนะ
เผ็ดเหรอ ผัก
ไก่ก็น่าจะกินแค่ชิ้นเดียวแค่นั้นแหละ
ดิ
ไม่กินปลาร้าหรอ วันนี้ ไปซื้อกากหมู แม่ค้าเขาตักกากหมูไว้ถุงละ50หยิบให้นะ เขาตักกากหมูไว้ถุงละ50นะเพื่อนๆน้อยกว่านี้นะถุง50 บาทน้อยกว่านี้ แต่ทีนี้ คุณแม่เห็นแบบมีตาคนหนึ่งเขาซื้อก่อนคุณแม่เนาะเขาเอาแค่20 บาท สรุปก็คือยายแกก็ขายให้นะ20 บาท คุณแม่ก็เลยคิดว่าเฮ้ย เขาขายถุงละ50แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อถุง50ก็ได้นี่เราซื้อเท่าไหร่ก็ได้คุณแม่ก็เลยเอา30บอกคนขายว่าเอาแค่30เขาก็ให้มา เยอะกว่าไอ้ถุง50ที่เขาตักไว้นะเพื่อนๆแล้วพอคุณแม่จ่ายเงินเสร็จปุ๊บก็มีคุณยายที่แบบว่าเขาสนใจอยากจะกินแบบ กากหมูบ้างอะเขาเดินมาถามคุณแม่ว่า ไอเนี่ยที่คุณแม่ซื้อเนี่ยเท่าไหร่ แม่ก็เลยบอกว่า30แกก็เลยตัดสินใจเอา30 บาทด้วย แม่ก็งงเลยว่าทำไมคุณยายก็ต้องแบบซื้อตามเราอะ เนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่าเขาทำมาใหม่ๆเขาทอดแล้วเขาก็ใส่ถาดไว้ แล้วก็การขายนี่ เขาไม่ได้ชั่งนะเขาตักเอาตักกะเอาแต่ว่าไอเนี่ยมันเยอะกว่า ได้เยอะอันนี้30 บาทได้เยอะกว่า50 บาทที่ยายเขาใส่ถุงไว้อีกนะเพื่อนๆนี่ ซ้ำก็60ซ้ำก็60เนี่ยอ่ะ ถุงเนี่ย อันนี้เขาทอดมาใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆคิดว่า
โอ้
ยายแกน่าจะตื่นเต้นที่แบบว่ามีคนมาซื้อแกก็เลยทำผิดทำถูกอะนะ
เผ็ด เผ็ด ก็คือ
ตักผิดตักถูก
เพื่อนเราคือ ที่เผ็ดอีกกัน ไม่กินสีแดงๆดีกว่า จริง ไข่เนี่ย
ไหวไหม
หนูแค่ว่าอันนี้มันแค่
พริกเนี้ย มันเผ็ดเองอ่ะมันเผ็ดเอง
เผ็ด
ไม่ใช่วัสดุนะอันนี้อ่ะเผ็ดเอง
ไม่ใช่วัสดุนะ จากวาซาบิเป็นวัสดุ
วาซาบิ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ได้ใส่วาซาบินะมันใส่ มันเผ็ดเองอ่ะ
อ๋อ
มันน่าจะเป็นบางชิ้นหรือเปล่า
หนูไม่รู้
ต้องกินกันแน่
อยู่ดีก็เผ็ดเองหนูก็ทน
เอ้ย ของใครเนี่ย
หนูก็ไม่ไหวแล้ว
ออกมากินไปเลย
อันนี้ก็เผ็ด
มันพอแล้ว
ก็ลอง
หนูไม่ชอบสีแดง
เอานี้
อะไรเผ็ดไหมล่ะ เอ้ย ขอลองชิมปลาหมึก
อันนี้คืออะไรอันนี้ก็เผ็ดอันนี้ก็เผ็ด
โอ้
แย่แล้ว ให้เขียนตั้งได้
มีน้ำแข็งไหม ขอน้ำแข็งก้อนหนึ่ง
อมน้ำแข็งไหมล่ะตี โอ้ยทำ
มันเผ็ดอะไรอ่ะเธอ
งานบาง
มันไม่ใช่ใส่วาซาบินะ อ๋อเอ้ยผักของใครอ่ะคิดไม่กินแล้วเหรอ
วันนี้คุณแม่ก็กินแค่นี้แหละ ไม่อยากกินเยอะตอนเย็นเนาะเพราะว่ากินเยอะก็อึดอัด
ไม่กินผักเหรอ ถ้าไม่กินผัก
เป็นไงบ้างเนาะสบายดีไหมเอ่ยสำหรับคุณแม่ก็เรื่อยๆนะเพื่อนๆวันนี้ฝนก็ยังตกอยู่เมื่อตอนเย็นนะเมื่อกี้ ทำท่าแบบว่าจะตกหนักมากคุณแม่ก็เตรียมเปิดฝาโอ่งปรากฏว่าไม่ตก เมฆหายไปแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย กะว่า จะลองเอาน้ำถังสุดท้ายเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะยังตกไหมแต่คิดว่าน่าจะไม่ตกแล้วนะเพื่อนๆนะน่าจะตกแค่แบบถ้าตกก็ตกคืนนี้ โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้คุณแม่ก็มาชวนกิน
ข้ามอาหารเราเลย
ซูชิ มา ชวนกิน ไก่ย่างข้าวเหนียวจิ้มปลาร้านะเพื่อนๆเนาะ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆสวัสดีจ้า